สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ JPXThailand อีกเช่นเคยครับ แล้วก็เจอกันอีกแล้วครับ อธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขาย และการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Retro Camp นะฮะ ก็เป็นแขกรับเชิญเช่นเดิมครับ ก็มาออกบูธ แต่วันนี้ฮะเรามีรีวิวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งครับ เราจะมารีวิววิธีการใส่ชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อ และเรามาทำความเข้าใจกันครับว่าชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อนั้นดีอย่างไร เราไปดูกันเลยครับอ่ะเรามาสาธิตวิธีการใส่ชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อครับ เรามาดูชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อของ JPX กันเลยครับ ซึ่งติดไว้ดีกว่าไม่ติดแน่นอนครับ เพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็นของแอร์เคลื่อนที่ครับ ยิ่งเต็นท์ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ นี่โคดีแอคขนาด 10x10 จำเป็นมากๆเลยครับ ที่ต้องติดชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อครับ ในกล่องเนี่ยครับเราก็จะมีให้ตามรีวิวหลักแล้วนะฮะ แต่ที่สำคัญลูกค้าครับ อย่าลืมนะฮะเรามีน็อตให้ 2 ตัวนี้ด้วย เพราะว่าน็อต2ตัวนี้ครับเราจะต้องถอดและเปลี่ยนน็อตตัวเดิมออกนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการไขน็อตออกเลย โอเคครับไขน็อตออกนะครับ ออกมาแล้วครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับน็อตตัวที่ให้ไปจะมีความยาวที่ยาวกว่านะครับ น็อตตัวที่ติดกับตัวเครื่องเนี่ยขนาดจะสั้นกว่านะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดดูดอากาศระบบ2ท่อ เข้าไปที่ตัวแอร์ JPX แล้วครับ โอเคใส่นะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขันให้แน่นนะครับคุณผู้ชม และเราก็ขันน็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นชุดดูดอากาศระบบ2ท่อที่ติดกับแอร์เคลื่อนที่ JPX ฮะสำหรับต่อไปครับเรามาดูวิธีการต่อแบบเต็มรูปแบบนะครับจะอธิบายให้ฟังว่า JPX สามารถต่อได้ทั้ง2รูปแบบคือเอาแอร์ไว้ในเต็นท์แล้วก็เอาแอร์ไว้ข้างนอกเต็นท์นะครับเรามาดูกันเลยครับวิธีแรกเดี๋ยวผมจะเอาแอร์ไว้ด้านนอกเต็นท์ก่อนนะครับแอร์ไว้ด้านนอกเต็นท์นะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้เนี่ยครับก็จะมีปากเป็ดตัวนี้ใช่ไหมครับ แอร์ที่ไว้ด้านนอกเต็นท์ต้องทำแบบนี้นะครับ เรา จะต่อ ชุดดูดอากาศระบบ2ท่อและต่อท่อเนี่ยครับไว้ที่ ด้านบนของแอร์นะครับ โอเคหลังจากที่ผมใส่ท่อเสร็จแล้วนะครับผมจะประกอบตัวท่อเนี่ยครับไว้ด้านบนเนี่ยนะฮะผมใส่เข้าไปปุ๊บติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่เราเอาแอร์วางไว้ด้านนอกเต็นท์นะครับย้ำนะครับเอาแอร์วางไว้ด้านนอกเต็นท์เราต้องสลับหน้ากาก ตัวนี้นะครับ เอามาไว้ด้านหลัง นี่เลยนะครับแล้วก็เอาหน้ากากที่เป็นฝั่งลมร้อนนะครับหรือที่ให้กับตัวชุดกล่องชุดดูดอากาศระบบสองท่อเนี่ยก็มีอยู่แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้สำคัญนิดนึงนะครับเวลาที่ลูกค้ากดเปิดเครื่องเนี่ยครับกดเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยครับสวิงเนี่ยครับ ปีกสวิงเนี่ยครับจะทำงานนะครับกดเปิดเครื่องเนี่ยครับเราจะต้องกดสวิงให้มันค้างนะครับเพื่อให้ใบพัดเนี่ยครับมันไม่สีกับตัวท่อตรงนี้ครับที่เราจะสวมเข้าไปอ่ะหลังจากนั้นครับเราจะสวม ท่อเข้าไปนะครับโดยหมุนเข้าไปที่ตัวแอร์ครับเราก็หมุนเข้าไปเลยครับ โอเคอ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการ ติดตั้งชุดดูดอากาศระบบ2ท่อโดยที่เราเอาแอร์วางไว้ด้านนอกเต็นท์นะครับสิ่งสำคัญครับแผ่นดำตัวนี้กรอบตัวนี้เราต้องปิดนะครับในกรณีที่เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ด้านนอกนะครับและต่อเฉพาะลมเข้าไปในเต็นท์เพื่อประหยัดพื้นที่การใช้งานในเต็นท์นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะ set up ให้ดูนะครับว่าทำอย่างไร ไปดูกันเลย คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ set up แล้วนะครับ เอาแอร์เคลื่อนที่วางไว้ข้างนอกแล้วก็เอาเฉพาะ ลมเย็นเข้าไปในเต็นท์นะครับตัวนี้ต่อชุดดูดอากาศระบบ2ท่อจะเป็นการหมุนเวียนอากาศนะครับก็คือดึงลมที่เย็นแล้วกลับเข้ามาผ่านแผงคอยล์เย็นและทำความเย็นอีกทีหนึ่งตัวนี้ครับบางลูกค้าบางท่านเนี่ยครับอันนี้เป็นฝั่งลมร้อนนะฮะลูกค้าบางท่านก็ใส่ท่อไปด้วย นะครับแล้วก็ต่อท่อยาวไปอีกอันนี้ไม่ผิดนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมมองว่าบางทีมันไม่สวยผมก็แค่สลับหน้ากากเอาฝั่งที่มันเป็นลมเย็นนะครับเอามาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ติดเข้าไปแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นรูปแบบของแอร์นะครับมันก็จะสวยกับเต็นท์ของคุณลูกค้าทุกท่านด้วยฮะผมก็ทำการเปิดซิปเลยครับนะฮะเปิดซิปปุ๊บ ตัวนี้เป็น Kodiak ขนาด 10x10 ผมเลือกใช้แอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU ในการขับลมเย็นนะครับเนี่ยฮะ ท่อแรกนะครับเอาเข้าไปนะครับท่อที่2เอาเข้าไปในเต็นท์เช่นเดียวกันนะครับ set up ท่อให้ดีๆนะครับ ท่อดูดกับท่อปล่อยควรที่จะแยกออกจากกันนะครับแยกออกจากกันแบบนี้เลยก็ได้นะครับจะได้ไม่ดึงลมที่ออกไปแล้วกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะประสิทธิภาพการทำความเย็นก็จะดีขึ้นโอเคครับคุณผู้ชมหลังจาก set up เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการปิดซิปและทำการเปิดแอร์เคลื่อนที่ JPX test อุณหภูมิเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุณหภูมิภายในเต็นท์ ได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ประมาณสัก 5:30 นแล้วนะครับก็แดดร่มลมตกพอดีเลยก็น่าจะทำความเย็นได้ดีครับเดี๋ยวขอเปิดไว้สักระยะหนึ่งแล้วมาดูครับว่าอุณหภูมิภายในเต็นท์จะเป็นเท่าไหร่ครับ คุณผู้ชมครับก็เปิดแอร์ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้แอร์ก็ run เต็มระบบแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดการทำงานอุณหภูมิภายในอยู่ที่ประมาณสักขึ้นมาประมาณ 24-25 องศาพอดีผมเซตอุณหภูมิไว้หน้าเครื่องที่ 25 องศานะครับเมื่ออุณหภูมิภายในเต็นท์ ได้ 25 องศาเมื่อไหร่แอร์ก็จะตัดการทำงานนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเราต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่ออุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 29 องศานะครับแอร์สามารถทำอุณหภูมิภายในเต็นท์ได้ต่ำกว่า 25 องศาอันนี้ confirm แน่นอนจาก JPX ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะนำแอร์เคลื่อนที่ไปไว้ในเต็นท์ฮะเพราะฉะนั้นการติดตั้งชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเราไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรครับเอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูนะครับวิธีการเซตแอร์เคลื่อนที่ตอนนี้ผมจะย้ายแอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยครับเข้าไปไว้ในเต็นท์เพราะฉะนั้นวิธีการเซตก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับเราไปดูนะอันนี้แอร์ไว้นอกเต็นท์สำคัญที่สุดนะครับเน้นย้ำแอร์เคลื่อนที่ JPX ต้องวางเป็นแนวระนาบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะเต็มขึ้นแล้วก็น้ำจะอาจจะเกิดน้ำหยดหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ในกรณีที่เอาแอร์ไว้ด้านนอกเต็นท์เนี่ยครับเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำหยดแต่ว่าถ้าเราย้ายแอร์เคลื่อนที่ไปไว้ในเต็นท์เมื่อไหร่เนี่ยครับเราต้องวางแอร์เป็นแนวระนาบนะครับอย่าสังเกตนะครับผมเอาแผ่นไม้มารองมันจะได้ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งน้ำจะได้ไม่ล้นภายในเต็นท์นั่นเองนะครับโอเคเรามาดูนะครับผมดึงท่อ ออกทั้ง2อันนะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายตำแหน่งท่อนะครับคุณผู้ชม ตั้งใจดูดีๆนะครับ มันอาจจะสับสนนิดนึงแต่ถ้าดูคลิปแล้วก็จะเข้าใจอันนี้คือท่อลมเย็นที่เราปล่อยเข้าไปภายในเต็นท์เราดึงออกมาเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังจะเซตแอร์เคลื่อนที่ย้ายแอร์เคลื่อนที่ JPX เข้าไปไว้ในเต็นท์แล้วนะครับ ท่อลมเย็นตัวนี้ ตั้งใจดูนะครับตรงนี้ แปลงร่างแล้วครับ อันนี้เป็นฝั่งลมร้อนนะครับ เราจะเอาหน้ากากฝั่งลมเย็นเข้ามาแล้วครับเอามาใส่ตรงนี้นะฮะ นี่เลย นะครับ เอามาใส่ฝั่ง หน้ากากลมร้อนไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะเราจะกำลังจะยกแอร์เคลื่อนที่ JPX เข้าไปไว้ข้างในเต็นท์แล้วครับ โอเคใส่แน่นแล้วนะครับท่อตัวนี้นะครับ ต้องไปอยู่ด้าน นี้เลยนะครับท่อตัวนี้ต้องไปอยู่ด้านนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกแอร์เคลื่อนที่ไปไว้ในเต็นท์นะครับ โอเคนี่นะครับนี่คือการเซตแอร์เคลื่อนที่ที่จะยกเข้าไปในเต็นท์สำคัญที่สุด ต้องเปิดตัวนี้ออกด้วยนะครับเพราะว่า แอร์เคลื่อนที่ภายในเต็นท์ต้องการอากาศภายในเต็นท์เข้ามาหมุนเวียนในส่วนของแผงคอยล์เย็นเดี๋ยวผมจะยกแอร์เคลื่อนที่ JPX เข้าไปไว้ในเต็นท์ครับ คุณผู้ชมครับผมจะให้ทีมงานยกแอร์เคลื่อนที่ JPX เข้ามาข้างในเต็นท์แล้วครับพี่จูยกเข้ามาเลย ตอนนี้ผมเอาแผ่นไม้มารองด้วยนะเพราะว่าต้องการให้มันเป็นแนวระนาบนะครับไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งพี่จู โอเค นี่เลย นี่คือการเซตแอร์เคลื่อนที่ JPX โดยที่ เอาแอร์ไว้ในเต็นท์ย้ำนะครับ ตรงนี้ ต้องเปิดออกนะครับหน้ากากสีดำต้องเปิดออกท่อจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือลมเย็นลมร้อนอันนี้นะครับและตัวนี้คือท่อดูดอากาศที่เราสลับจากด้านบนจากที่เอาแอร์เคลื่อนที่ JPX ไว้ข้างนอกนะครับเอามาไว้ด้านล่างแทนนะครับผมจะทำการเซต ท่อออกไปด้านนอกให้คุณผู้ชมดู โอเค ผมเซ็ตท่อลมร้อนออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วพี่ชูดึงไปเลยดึงไปให้ยาวได้เลยครับ ท่อดูดอากาศ นะครับท่อดูดอากาศเช่นเดียวกัน ดึงออกไปนะครับ โอเคเซตแอร์ในตำแหน่งแนวระนาบนะครับคุณผู้ชม เซตแอร์ในตำแหน่งแนวระนาบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเซตท่อด้านนอกให้มันดีๆ นะครับ ปิดซิป นะครับ โอเคเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นท่อดูดท่อปล่อยก็ดูเลยครับอันนี้คือท่อปล่อยลมร้อนจะสังเกตนะครับท่อปล่อยลมร้อนควรที่จะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ท่อดูดอากาศควรที่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับก็เป็นการติดตั้งแอร์เคลื่อนที่ JPX ที่นำแอร์เข้าไปไว้ในเต็นท์ แบบสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ปิดซิปเลยผมมีคำชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ลูกค้าบางท่าน เอา ตะข่ายมาบังตรงนี้นะครับลูกค้าบางท่านเอาตะข่ายมาบังตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เศษผงเนี่ยครับ ดูดเข้าไปใน ท่อลมนะครับกันแมลงกันอะไรจริงๆแล้วถ้าเอาจริงๆแล้วใน จากประสบการณ์เนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้เอา ตะข่ายมากั้นตรงนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้ ฝุ่นเศษฝุ่นเนี่ยครับจะดูดเข้าไปเนี่ยครับมันจะผ่านไปที่ ตัวแผงคอยล์ร้อนและจะมีตะแกรงกั้นอีกทีหนึ่งเราเอาชุดดูดอากาศระบบ2ท่อออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาด แผ่นกรองอากาศตรงนั้นได้ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้เอา ตะแกรงหรือเอาผ้าอะไรมากั้นนะครับเพราะว่า เนี่ยครับปริมาณลมดูดที่เหมาะสมควรที่จะเข้าไปที่ในส่วนของแอร์ตัวแอร์เนี่ยนะครับแต่พอเราเอาตะแกรงมากั้นนั่นแสดงว่าปริมาณลมเนี่ยครับที่จะถูกดูดเข้าไปเนี่ยครับมันน้อยลงพอมันน้อยลงปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้แอร์ทำงานหนักมากขึ้นพอแอร์ทำงานหนักมากขึ้นคอมเพรสเซอร์เกิดการ heat เกิดความร้อนที่สูงนะครับเพราะฉะนั้น คอมเพรสเซอร์จะตัดการทำงานในบางกรณีนะครับอันนี้คือข้อแนะนำแต่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิภายในเต็นท์ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับไม่อยากจะออกไปไหนเลยครับตอนนี้แอร์เคลื่อนที่ JPX เซตแอร์เคลื่อนที่ไว้ในเต็นท์ครับเรามาดูอุณหภูมิกันครับว่าเท่าไหร่นี่ฮะตอนนี้อุณหภูมิภายในเต็นท์อยู่ที่ 24 องศาคุณผู้ชมอุณหภูมิลงส่งกำลังค่อยๆลดนะครับตอนนี้อุณหภูมิลงส่งเนี่ยครับ 15.5 เมื่อกี้จาก 15.7 ลดเหลือ 15 องศาแล้วนะครับก็จะค่อยๆลดไปอีกนะครับเมื่อแอร์ทำความเย็นได้แต่ตอนนี้ที่แอร์ไม่ได้ตัดการทำงานเพราะว่าผมตั้งอุณหภูมิ หน้าเครื่องไว้ที่ 17 องศาถ้าอุณหภูมิเนี่ยถ้าผมตั้งหน้าเครื่องไว้ที่24 องศานะครับแอร์ไม่ได้ตัดการทำงาน โอเคสรุปอีกทีนึงนะครับแอร์เคลื่อนที่ JPX สามารถติดตั้งได้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับแบบที่เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ในเต็นท์และก็เอาแอร์เคลื่อนที่ไว้ด้านนอกเต็นท์โดยที่ติดตั้งชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิววิธีการติดแอร์เคลื่อนที่ทั้งไว้ในเต็นท์และนอกเต็นท์สำหรับแอร์เคลื่อนที่ JPX ที่ต่อชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อของเรานะครับ เราก็แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็คือเย็นมากแล้วไม่อยากออกไปไหนนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยฮะสำหรับวันนี้ JPX อันอธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทยจำกัดต้องลาไปก่อนครับ ขอไปนอนเย็นๆก่อนนะครับ เย็นมากเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วปัง